สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเด่นคุณงามเนตรครับ
ครับผมเกี๊ยก วัทธิกรครับ
เมื่อกี้ครับ
เมื่อกี้
ก็พักใหญ่แล้วครับรู้จักกันมานานมากพอที่จะชนะเกมนี้ครับ ความสนิทสนมเนี่ยครับก็อย่างประมาณนี้ครับเนี่ย ไม่ใช่ครับก็เป็นประมาณว่าเราเราเล่นละครด้วยกันเอ่อเรื่องแรกๆเรื่องต้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับได้ไปเที่ยวไปปาร์ตี้ไปใช้ชีวิตทำงานทำกิจกรรมเล่นละครด้วยกันด้วยหลายๆอย่างครับ เราไม่สามารถรู้ได้ว่าแบบคนคนไหนเป็นเป็นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราเราเรารู้แค่ภายนอกที่เขาแสดงให้เราเห็นมากกว่าเราเลยไม่ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงว่าเกมเป็นคนยังไงเผื่อวันหนึ่งมันไปทำแบบผิดคดีอะไรมาแล้วเราแบบเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราพูดไป
เอ่อเขาจะเป็นคนที่มีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังตลอดเวลาฮะก็บางทีผมอยู่บ้านตีสามก็โทรมาเล่าห้านาทีสิบนาทีแล้วก็วางสายแล้วก็นอนเลย
ใช่ครับว่าเอออันนี้จะเล่าให้ฟังว่าตอนกลางคืนเนี่ยสมมติเวลาผมผมชอบจินตนาการแล้วก็จะมีเรื่องแบบเป็นเรื่องสนุกเรื่องแบบอาจจะสนุกแค่ตัวผมคนเดียวอะไรเงี้ยเลยก็ชอบไปเล่าอะไรเงี้ยใช่
จำได้ครั้งหนึ่งครับตอนประมาณตีสองครับเขาโทรมาบอกว่าขับมอไซค์อยู่แล้วก็ฝนตกหนักมากระหว่างขับไปเขาเจอต้นไม้หล่น กลางถนน
อันนั้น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 รถยนต์อันนั้นรถยนต์
<laughs> หล่นกลางถนน อ่าโอเคโอเคแล้วแล้วเขารู้สึกว่าเขาต้องลงไปช่วยไม่งั้นคนขับผ่านไปผ่านมาจะอันตรายเขาบอกว่าตอนแรกเขายกไม่ขึ้นเลยแล้วโทรมาว่าเชื่อไหมเขา
อันนั้นรถยนต์
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้นไม้จากยกไม่ขึ้นยกขึ้นเฉยเลย
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงนะถ้าเรื่องถ้าเรื่องเล่นๆมันมีเยอะมันมีเยอะมีเรื่องแบบเรื่องเล่นๆสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม พอพอเล่าจบแล้วก็วางเลยแล้วก็เฮ้ยพรุ่งนี้ผมมีถ่ายตื่นตีห้าโทรมาตีสามห้าทีสิบนาทีเสร็จแล้วก็วางเลยผมว่าเขาโทรหาหลายคนครับ
ไม่แล้วแต่เรื่องแล้วแล้วแต่แล้วแต่เรื่องแล้วแต่เรื่องเรื่องไหนที่เหมาะกับคนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ความรักคือความสัมพันธ์แล้วแต่คนว่าจะให้ความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันรักกันแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เราแบบเราไม่เราเราไม่ค่อยรู้จักความรักเท่าไหร่หรอกฮะ เรารู้จักแต่ความหวังดีมากกว่า
เอ่อของผมนะความรักผมว่าเป็นเรื่องของคนสองคนที่ไม่มีรูปแบบตายตัวว่าอันไหนถูกอันไหนผิด
ชนะครับ
ชนะแน่นอนครับคือรายการคิดผิดครับที่เอาผู้เชี่ยวชาญด้านความรักสองคนมาออกรายการนะ
คือจริงๆมันไม่ใช่เรื่องความรักหรอกครับพวกพวกผมเชี่ยวชาญกันทุกเรื่องครับ มากี่ครั้งแล้วชนะไหม อ่านี่คุณก็แพ้อีกเพราะยิ่งขนาดคุณไปเจออย่างนั้นคุณยังแพ้คุณเจอแบบระดับแบบตัวท็อปของเอ่อของโลกใบนี้เลยดีกว่าคุณจะชนะได้ยังไง ฝากติดตามครับเป็นกำลังใจนะครับหรือจะมาด่าก็ได้ครับผมเพราะว่าพวกเราจะทำกันเต็มที่แพ้ชนะ
สำคัญครับ
สำคัญครับ <laughs> สำคัญครับสำคัญ
ครับผม